สวัสดีค่ะ สิเรียม ภักดีดำรงค์ฤทธิ์นะคะ วันนี้นะคะแอนก็อยากจะมาเชิญชวนน้องๆนักกีฬา Special Olympics ทุกคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาฉีดค่ะรับรองว่าไม่เจ็บเลยนะคะ นิดเดียวเองแล้วก็สามารถที่จะช่วยกระตุ้นแล้วก็สร้างภูมิให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราจะไม่ป่วยหนักแล้วก็ไม่เสียชีวิตแน่นอนค่ะแอนอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ เราต้องสู้แล้วก็ฝ่าฟันแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ
ฉีดวัคซีนโควิดเจ็บนิดเดียว เจี๊ยบดีใจที่ได้ฉีดค่ะ
ผมอยากให้เพื่อนๆนักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทยมาฉีดวัคซีนโควิดกันนะครับ ขอบคุณคุณหมอและคุณพยาบาลที่ช่วยดูแลพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ